เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พศ 2568 ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์ โชติรสนิรมิต คณบดีคณะแพทยศาสตร์ เปิดการแถลงข่าวแก่สื่อมวลชน เกี่ยวกับนวัตกรรมหุ่นยนต์ช่วยการผ่าตัดระบบใหม่ รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นข่าว9ล้านวิว มีบางช่วงบางตอนให้ท่านได้รับชมรับฟังดังนี้เชิญรับฟังครับ
เรียนท่านผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์สื่อมวลชน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ รวมถึงท่านที่รับฟังการถ่ายทอดสดด้วย ผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งเลยครับที่ ได้มีโอกาส เป็นเกียรติจากท่านนะครับที่ได้มารับฟังเรื่องการแถลงข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีการเปิดตัวนวัตกรรมหุ่นช่วยผ่าตัดระบบใหม่นะครับ ซึ่งระบบนี้เป็นแห่งแรกของประเทศไทย แล้วก็ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเป็นการยกระดับระบบสุขภาพโดยเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับ ซึ่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งเหมือนที่เห็นในคลิปวิดีโอนะครับว่าเราจะพัฒนาระบบบริการสุขภาพ โดยยึดหลักนวัตกรรมนะครับ นอกจากมีนวัตกรรมแล้วเนี่ยเราเน้นความยั่งยืนด้านสุขภาวะด้วยนะครับแล้วก็มีความเสมอภาคและเท่าเทียม เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มนะครับสามารถเข้าถึงบริการอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงบริการที่เป็นไฮเทคโนโลยี นะครับเรามุ่งมั่นที่จะเป็นแบบอย่างของโรงเรียนแพทย์แห่งอนาคต มีความเชื่อมโยงองค์ความรู้งานวิจัยเทคโนโลยีเข้าด้วยกันตามวิสัยทัศน์และพันธกิจของคณะแพทยศาสตร์ที่ได้นำเสนอไปแล้วในวิดีโอนะครับ การแถลงข่าวครั้งนี้เป็นการเปิดบทบาทใหม่นะครับในการรักษาระบบสุขภาพไทย นะครับซึ่งหุ่นยนต์ผ่าตัดระบบใหม่เดี๋ยวท่านจะได้เห็นในการแถลงจากผู้เชี่ยวชาญนะครับถือเป็นการพลิกโฉมการผ่าตัดยุคใหม่ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่เราใช้ระบบนี้และเป็นครั้งแรกใน Southeast Asia ด้วยนะครับที่นำระบบนี้เข้ามา ซึ่งมีความแม่นยำสูงมากนะครับมีความยืดหยุ่นแล้วก็เป็นมิตรกับศัลยแพทย์และผู้ป่วยนะครับโดยเทคโนโลยีเนี่ย สอดประสานกับความเชี่ยวชาญของศัลยแพทย์ของเรานะครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญเรื่องการผ่าตัดระบบเปิดที่เราเคยรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็ผ่าตัดด้วยกล้องมาระยะหนึ่งละคราวนี้ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับโดยใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดโดยการ control หรือการควบคุมโดยศัลยแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญ ทั้งนี้ก็เพื่อลด ระยะเวลาในการฟื้นตัวนะครับแล้วก็ลดความเจ็บปวดของผู้ป่วย เพราะแผลจะเล็กมากแล้วก็ผ่าตัดที่เป็นการผ่าตัดที่ซับซ้อนได้ด้วยนะครับ ซึ่งการผ่าตัดซับซ้อนจะเป็นข้อจำกัดของการผ่าตัดด้วยกล้องแต่เมื่อใช้หุ่นยนต์แล้วเนี่ยการผ่าตัดนั้นจะมีความ แม่นยำและก็สะดวกรวดเร็วมากขึ้น ซึ่งวันนี้คณะแพทยศาสตร์ก็เราจะได้สร้างอนาคตไปด้วยกันนะครับด้วยการยกระดับความเป็นเลิศในการดูแลผู้ป่วยและ รักษาผู้ป่วยด้วยให้ผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางนะครับด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเรายังจะ มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำทางการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ครับแล้วก็เพิ่มศักยภาพให้ ความเป็นเลิศของทางการแพทย์และก็การดูแลผู้ป่วยที่จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับ ระบบนี้ผมย้ำอีกครั้งว่ายังไม่เคยมีในประเทศไทยนะครับเราเป็นที่แรกซึ่งก็เป็นนโยบายที่วางไว้ตั้งแต่สมัยท่านคณบดีสมัยที่แล้วนะครับและผมอยู่ในช่วงที่เป็นผู้อำนวยการในสมัยที่แล้วปัจจุบันก็มีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะสานต่อแล้วก็นำเทคโนโลยีเข้ามาเพราะว่าเขาคืออนาคตนะครับของการผ่าตัดรักษาจริงๆและทำให้การฟื้นตัวเขาเร็วขึ้นอย่างยิ่งนะครับในนามของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็ขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับแล้วก็ผู้มีเกียรติที่ได้กรุณามารับฟังการแถลงข่าวครั้งนี้ แล้วก็ขอ ความอนุเคราะห์ท่านสื่อมวลชนก็เผยแพร่ข่าวเหล่านี้ของคณะแพทยศาสตร์ออกไปเพื่อให้ประชาชนได้ทราบนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ท่านได้ความกรุณาเรื่องการแถลงข่าวทุกๆครั้งจำนวนมากกว่า 6-7 ครั้งต่อปี ต่อเนื่องเสมอมาครับวันนี้ก็ได้เวลาควรนะครับก็ขอเปิดการแถลงข่าวณบัดนี้ครับ ผมจะขออนุญาตนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับ แผนกลยุทธ์นะครับแผนยุทธศาสตร์ของคณะแพทยศาสตร์ที่เกี่ยวข้องซึ่งจะโยงไปสู่กระบวนการ แนะนำเรื่องระบบต่างๆโดยศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นะครับแล้วก็ จริงๆนี่คือเป็นโฉมหน้าของผู้บริหารนะครับทุกท่านคงจะงงว่าเยอะจังเลยนะครับมีอยู่56ท่านครับคณะแพทยศาสตร์ใหญ่โตมากครับมีบุคลากรเกือบ 7,000 คน นะครับดังนั้นกลุ่มผู้บริหารเหล่านี้เป็นความมุ่งมั่นอย่างยิ่งนะครับที่จะนำ สุขภาวะมาสู่ภาคประชาชนนะครับ ตอนที่เราขึ้นบริหารนะครับเราก็ได้สำรวจตรวจสอบนะครับสิ่งที่เป็นความท้าทายของโลกใบนี้มีทั้งหมดอยู่ จำนวนมากทีเดียวนะครับประมาณสัก15เรื่องครับ ถ้าเราเอาเรื่องเหล่านี้ทั้งมวลเนี่ยมาพินิจพิเคราะห์ว่าอันไหนเยอะสุดสัก 4-5 เรื่องเพื่อเป็นข้อมูลนำเข้าในการทำแผนยุทธศาสตร์ของคณะ เราพบว่ามีประเด็นเรื่อง climate change นะครับคือภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงซึ่งพวกเราเผชิญอยู่ทุกวันนี้ มีเรื่องเทคโนโลยีที่กำลังเข้ามานะครับซึ่งเทคโนโลยีนี้สัมพันธ์กับ health issue ซึ่งเป็นอยู่ในเบอร์8นะครับซึ่งเอาเทคโนโลยีกับ health เข้ามารวมกัน เรื่องพลังงานแล้วก็เรื่องการเรียนการศึกษาต่างๆซึ่งก็เป็นเรื่องท้าทายสำหรับมหาวิทยาลัยไทย นะครับทั้งหมดทั้งมวลเป็นข้อมูลนำเข้ารวมกับสิ่งที่เป็นข้อมูลนำเข้าจากผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่ทำงานในคณะหัวหน้าส่วนงานต่างๆและภาคประชาชน เอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปประกอบกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่รับผิดชอบต่อสังคมเพื่อการพัฒนายั่งยืนด้วยนวัตกรรมครับเนื่องจากว่าทุกวันนี้เราทำอย่างเดิมไม่ได้แล้วนะครับเราต้องการจะให้มีสิ่งต่างๆดีขึ้นก็ต้องเอาเรื่องใหม่ๆเข้ามาทำ ทั้งองค์ประกอบทั้งหมดทั้งเรื่องท้าทายนะครับทั้งเรื่องสิ่งที่เป็นโรคปัจจุบันทั้งเรื่องข้อมูลนำเข้าจากภาคประชาชนแล้วก็สิ่งที่มหาวิทยาลัย deploy ลงมา ก็เป็นวิสัยทัศน์ของคณะแพทยศาสตร์ซึ่งผมแถลงไปในการประชุมทาวน์ฮอลล์ไปแล้วแล้วก็แถลงต่อสภามหาวิทยาลัยไปแล้วว่า เราจะเป็นโรงเรียนแพทย์ในดวงใจเพื่อความยั่งยืนด้านสุขภาวะ ต่อท้ายด้วยคำว่าด้วยนวัตกรรม วันนี้เราก็กำลังจะมาคุยกันเรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเอาสู่ประชาชนนะครับเพื่อให้ประชาชน ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดครับ เรามีเป้าทั้งหมด 5 เรื่องนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตแนะนำนิดเดียวนะครับ 5 เรื่อง 3 เรื่องแรกเป็นเรื่องของความเป็นในดวงใจ ไม่ว่าจะเป็นการประกันคุณภาพโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระบวนการพัฒนาการเรียนการสอนสู่ Emmy Award นะครับ รวมไปถึงการขยับเรื่อง ranking เรื่องวิจัยนะครับ เรียกว่า World University Ranking หรือการคืนเรื่องเศรษฐกิจสู่สังคมนะครับ ที่รัฐบาลให้ข้อมูลเรามาเราจะคืนสู่สังคม 24,000 ล้านบาทใน 4 ปีนี้ และท้ายที่สุดก็คือเราต้องการมุ่งมั่นไปสู่การเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมคือ TQC Plus Innovation นี่คือเป้าใหญ่ นะครับ เมื่อเราทำแผนออกมาเนี่ย เราก็วิเคราะห์จาก mission ของเรานะครับ คือสิ่งที่เป็นพันธกิจสำคัญของเรามี 4 ด้าน ด้านแรกคือบริการนะครับ คือดูแลประชาชน ด้านที่ 2 คือการเรียนการสอน คือฝึกผลิตแพทย์ และผู้เชี่ยวชาญต่างๆ อันที่ 3 ก็คือเรื่องวิจัยและนวัตกรรม ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญของโรงเรียนแพทย์นะครับ และท้ายที่สุดก็คือการสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมนะครับ 4 ภารกิจหลักสำคัญนะครับ แล้วเรามีเครื่องมือในการพัฒนามากมาย ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ ในเครื่องมือนี้ก็มีคำว่า innovation อยู่ด้วย นะครับ ดังนั้นการสอดคล้องกันของเป้าของมหาลัย deploy สู่คณะแพทยศาสตร์ ลงไปสู่วิสัยทัศน์ แล้วก็ไปสู่การปฏิบัติ และมีเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆ innovation เป็นเรื่องสำคัญ ออกมาเป็นแผน 6 เรื่อง ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่ากล่าวไปแล้วในทาวน์ฮอลล์ นะครับ ซึ่ง MEDCMU เป็นตัวย่อ ตัว M ก็คือการดูแลรักษา ตัว E ก็คือการศึกษาการเรียนรู้การสอน D ก็คือเรื่องของวิจัยและนวัตกรรม ตัว C ก็คือการคืนสู่สังคม และตัว M ก็คือการพัฒนาบุคลากร และตัว E ก็คือการพัฒนาระบบการบริการให้มันมีความรวดเร็วขึ้น ระบบภายใน สิ่งที่เรากำลังทำนวัตกรรม และนำนวัตกรรมหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเข้ามานะครับ ใน system ที่ว่านี้เนี่ย เป็นนวัตกรรมเรื่องหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด ที่จะตอบโจทย์ยุทธศาสตร์นะครับ ในจำนวน 6 ข้อที่เราเขียนไปเมื่อสักครู่ อย่างน้อยๆเรามุ่งเป้าสู่ยุทธศาสตร์ 3 เรื่องนะครับ เรื่องบริการ เรื่องวิจัยและนวัตกรรม แล้วก็การคืนสู่สังคม ครับ มี 3 เรื่องสำคัญ ที่เราจะมุ่งเป้าเรื่องนี้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนิดเดียวนะครับ สั้นๆ เรื่องยุทธศาสตร์แล้วก็กลยุทธ์ที่เราเดินหน้าไป เรื่องบริการเนี่ยเรามีเรื่องการสร้างความเป็นเลิศเป็นเป้าที่ 1 ของยุทธศาสตร์ในการดูแลรักษาผู้ป่วย ด้านความเป็นเลิศของเรานะครับ ในคณะแพทยศาสตร์เรามีความเชี่ยวชาญชำนาญอยู่หลายโรค รวมถึงการมุ่งมั่นที่จะผ่านการรับรองของสรพ.ในทั้ง 3 โรงพยาบาลที่อยู่ใต้ร่มมหาวิทยาลัยในร่มคณะแพทยศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ซึ่งต้องผ่านขั้นก้าวหน้า นะครับ ซึ่งเพิ่งผ่านการประเมินไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนที่ 2 คือศูนย์ศรีพัฒน์ก็จะเข้าสู่การกระบวนการรับรองคุณภาพ และก็ศูนย์ความเป็นเลิศเช่นกัน ทั้ง 3 โรงพยาบาลภายใต้ร่มคณะแพทย์ต้องมุกไปในทำนองนี้ทั้งหมดครับ ส่วนคนเชี่ยวชาญชำนาญต่างๆ ที่เรามีอยู่มากกว่า 20 รายโรค ซึ่งลงลึกและในอนาคตการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ผ่าตัด ผมคาดว่าน่าจะมีการขอการรับรองรายโรคเช่นกันในอนาคต เพื่อบ่งชี้ถึงความเชี่ยวชาญของเรา โดยจะมีผู้มาประเมินครับ เรามีเทคโนโลยีเข้ามาคือ 5G Ambulance ซึ่งใช้อยู่ทุกวันนี้ในการส่งสัญญาณผู้ป่วยจากนอกโรงพยาบาลเข้ามาสู่ห้องฉุกเฉิน เราปรับห้องฉุกเฉินใหม่ให้เป็น Digital Emergency Room นะครับเพื่อรองรับโดยเทคโนโลยีทำให้ผู้ป่วยฉุกเฉินก็ได้รับการดูแลและปรับกายภาพใหม่ทั้งหมด อุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ที่มีเราเติมเข้าไปในนั้นมูลค่ากว่า 200 ล้านบาท รวมไปถึงห้องคลอดเราก็มีเทคโนโลยีนะครับการวินิจฉัยก่อนคลอดซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญ ที่ชำนาญอยู่จำนวนมากเพื่อวินิจฉัยตั้งแต่ทารกอยู่ในครรภ์ ซึ่งเราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อการแถลงข่าวเมื่อสัก 2 เดือนที่แล้วพอห้องคลอดเราทำเสร็จแล้วก็เผยให้ดูว่าซ้ายมือของห้องคลอดเดิมขวามือของห้องคลอดใหม่ รวมถึงมีทีมวินิจฉัยก่อนคลอดที่เชี่ยวชาญอย่างยิ่งระดับประเทศ ห้องแลบเราก็เปิดตัวใหม่นะครับเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับระบบแลบที่เป็นแลบที่ทันสมัยที่สุดใน Southeast Asia เช่นกันนะครับเชื่อมโยงระบบทั้งหมดทั้งระบบเลือดระบบ chemical ต่างๆใช้ automation ทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เก็บระบบอัตโนมัติทั้งสิ้นทั้งปวง รวมถึงเวชระเบียนแล้วก็ move ต่อไปข้างหน้าเพื่อการพัฒนานะครับรวมถึงหุ่นยนต์จัดยา และมีแผนในปีนี้ก็จะติดตั้งหุ่นยนต์จัดยาอีก2ชุดสำหรับผู้ป่วยนอกซึ่งใช้งบประมาณพอสมควรนะครับเมื่อจัดยาด้วยหุ่นยนต์แล้วกระบวนการจะแม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้นผู้ป่วยนอกจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีในการแถลงข่าว เทคโนโลยีอื่นๆด้วยความรวดเร็วนะครับท่อลมส่งของส่งยาส่งเลือดนะครับทั้งหมด106 station ซึ่งก็ได้แถลงไปแล้ว นะครับคนที่สำคัญก็คือเรื่องวิจัยนะครับนวัตกรรมเรามุ่งมั่นที่จะสร้างนวัตกรรมนะครับตอนนี้เรา push เรื่องนวัตกรรมมากและขณะนี้เราก็จะเอานวัตกรรมเหล่านี้มาใช้งานแล้วนะครับการมีหุ่นยนต์ผ่าตัดก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญ รวมถึงหุ่นยนต์ผ่าตัดเหล่านี้ก็จะมีการคิดค้นวิธีการผ่าตัดในอวัยวะใหม่ๆเพื่อเข้าสู่กระบวนการวิจัยและออกมาเป็นมาตรฐานในอนาคตครับ เรามีทีมนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องในองค์กรของมหาวิทยาลัยอยู่จำนวนมากเลยว่าจะเป็น Medchic Step Emo หรือย่านนวัตกรรมสวนดอกที่เรียกว่าสวนดอก Innovation District นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นเรื่องนวัตกรรมที่เราจะ push ต่อ นะครับเพื่อทำให้ระบบนี้เดินหน้า และท้ายที่สุดก็คือการคืนสู่สังคมนะครับที่สำคัญคือ C1 ก็คือกลยุทธ์ย่อย เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงนะครับ telemedicine เป็นเรื่องหนึ่ง หุ่นยนต์ผ่าตัดก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเพราะโดยระบบแล้วเนี่ย ถ้าเราให้คนที่อยู่ห่างไกลได้เข้าถึงระบบ tele มันก็จะทำให้กระบวนการถึงที่แพทย์ประชาชนที่อยู่ห่างไกลได้เข้าถึงบริการ ง่ายยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันหุ่นยนต์ผ่าตัดนะครับปัจจุบันก็มีกระบวนการในการเคลมสิทธิการรักษานะครับตามสิทธิ์อยู่จำนวนรายโรคหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญก็จะมาเล่าให้ฟัง นะครับเราก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนที่เป็นโรคดังกล่าว และมีโอกาสที่จะได้ใช้หุ่นยนต์ผ่าตัดนี้ด้วยเช่นกันเพื่อเพิ่มการเข้าถึงการบริการนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็คือสิ่งที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยทีมบริหารทั้งหมดมุ่งมั่นและเขียนนโยบายและยุทธศาสตร์ไว้เพื่อพัฒนา 6 เรื่องนะครับเรื่องหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดก็ตอบโจทย์ 3 ยุทธศาสตร์อย่างน้อยนะครับเพื่อให้เรามุ่งมั่นเดินหน้าเป็นโรงเรียนแพทย์ในดวงใจเพื่อความยั่งยืนด้านสุขภาวะด้วยนวัตกรรมขอบคุณครับ
จากนั้นก็เป็นการเผยของศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์ที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิคณะแพทยศาสตร์มช.ดังนี้
เรียนท่านผู้มีเกียรติท่านคณบดีผู้บริหาร และก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้อย่างที่เราได้ทราบนะฮะท่านคณบดีได้กล่าวถึงวิสัยทัศน์พันธกิจของคณะแพทยศาสตร์ เราก็เห็นว่ามีการ เดินด้วยนวัตกรรมอย่างชัดเจน ตัวหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนี้ก็ต้องเรียนว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของคณะแพทยศาสตร์ที่เราจะก้าวไปสู่การรับใช้สู่สังคม ทั้งการศึกษาวิจัยแล้วก็บริการนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวถึง New Chapter of the Medicine U Robotics Center อย่างที่เราทราบนะครับว่าหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเนี่ยก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่มีการมาใช้สักระยะหนึ่งทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ แต่ในประเทศไทยเนี่ยในจังหวัดเชียงใหม่เราตัวนี้เป็นตัวที่ 2 ด้วยระบบใหม่ เดี๋ยวผมค่อยๆร้อยเรื่องราวให้พวกเราไปเดินทางไปกับศูนย์ของ Robotics Center ของที่เชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมขอตั้งว่าเราตั้งศูนย์ของระบบของการผ่าตัดหุ่นยนต์ระบบใหม่เนี่ยให้เป็น Training Center ต้องบอกว่าการที่เราจะผ่าตัดด้าน service อย่างเดียวคงจะไม่พอในปัจจุบันอย่างที่ด้วยวิสัยทัศน์ภารกิจของท่านคณบดีนเรนทร์นะครับ ก็คงจะมีทั้งการศึกษา แล้วก็วิจัยแล้วก็การบริการที่ควบคู่กันและตอบสู่สังคมนะครับ จากเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโฉมในการดูแลสุขภาพนะครับ อย่างที่เราทราบนะครับว่า disrupt เทคโนโลยีนี้มีชัดเจนนะครับ ทั้งหมดที่เพื่อเพิ่มผลลัพธ์ในการรักษาผู้ป่วยที่ดีขึ้น จากที่เราเห็น Thailand Healthcare นะฮะตัวปัจจัยที่รัฐบาลตั้งนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันหนึงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คนสูงอายุ คนสูงอายุที่มีเพิ่มขึ้นในประเทศไทย แล้วก็การลงทุนรัฐบาล และอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือการก้าวหน้าของด้านเทคโนโลยี ซึ่งมี Impact ของการโรงพยาบาลทั้งหมดในการบริการของทั้งหมดของประเทศไทยนะครับ ผมขอกล่าวถึงแนวโน้มของการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์แล้วกันนะครับ เราเห็นจากกราฟเนี่ยการผ่าตัดของด้วยหุ่นยนต์มีการเพิ่มขึ้นแต่ละ ในทั่วโลกนะครับจากตรงนี้ต้องบอกว่ามีประมาณ 3 ล้านคนที่มีโอกาสได้รับการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์นะครับ และมีการเพิ่มขึ้นของทุกปี เรามาดูในประเทศไทยเมื่อเทียบกับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ในประเทศไทยในภาพของภาพรวมของใน Southeast Asia ก็มีการเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในประเทศไทยมีเพิ่มขึ้นเกือบ 47%แล้วก็มาเลเซียนะฮะที่มีพอๆกันเกือบ 50%เราเห็นมีการเพิ่มขึ้นของการผ่าตัดหุ่นยนต์อย่างชัดเจนนั้นแปลว่าในปัจจุบันเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงเทคโนโลยีในการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ โดยเฉพาะเคสที่ซับซ้อนได้นะครับ นี่เรามาดูในประเทศไทยแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะด้านของ uro นะฮะก็ต้องบอกว่าทางระบบทางเดินปัสสาวะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นส่วนของที่มีการใช้หุ่นยนต์การผ่าตัดในจุดเริ่มต้น แล้วก็ตอนนี้มีหลายๆสาขาวิชาที่เข้ามานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะกล่าวว่าวันนี้คณะแพทยศาสตร์เราเตรียมทุกสาขาวิชาเพื่อจะใช้หุ่นยนต์ตัวนี้ในการผ่าตัดเพื่อผลลัพธ์ของผู้ป่วยที่ดีขึ้นนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วอย่างที่เราทราบนะครับมะเร็งต่อมลูกหมากเป็น ส่วนหนึ่งที่มีการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์มากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เราดีใจนะฮะก็คือการผ่าตัดมะเร็งไตที่เอาออกบางส่วน ซึ่งเป็นการผ่าตัดที่ซับซ้อนนะครับ ก็ต้องบอกว่า robot หรือว่าการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์เนี่ยช่วยในการผ่าตัดนี้ได้เป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่เรามาดูว่าประโยชน์ของการผ่าตัดหุ่นยนต์นะครับ ก็เมื่อกี้ได้กล่าวคร่าวๆคือภาพที่อยู่ในพื้นที่การผ่าตัดเนี่ยดีขึ้นชัดเจนนะครับ มีการขยายภาพทำให้เห็นเส้นเลือดหรือว่าสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะบางอย่างนะครับ เราต้องการเก็บเส้นประสาทเส้นเลือด ซึ่งมีผลต่อ ผลข้างเคียงในการหลังการผ่าตัดนะครับ การผ่าตัดหุ่นยนต์ดีแน่นอนนะครับ ก็เป็นส่วนในการขยายภาพ อันที่สองก็คือความคล่องแคล่วของการผ่าตัดนะครับ ก็ต้องบอกว่ามือของหุ่นยนต์เนี่ย เขาบอกว่าสามารถพลิกหรือว่าการทำให้การขยับดีกว่ามือของมนุษย์นะครับทำให้เราสามารถทั้งในขณะที่เรามีการเย็บหรือว่าในส่วนที่ลึกๆแล้วกันนะครับ ที่ในการผ่าตัดยากก็ทำให้ผ่าตัดได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ทำให้ความแม่นยำเราเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นว่านี้เป็นเส้นเลือดใหญ่นะครับ เราจะเห็นว่าการผ่าตัดหุ่นยนต์ยังช่วยทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนผู้ป่วยได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างที่เราทราบนะฮะการฟื้นตัวเร็วขึ้นแน่นอน เพราะว่าแผลเล็กลงนะครับ เจ็บปวดลดลงนะครับ สูญเสียเลือดน้อยกว่านะครับ มีการวิจัยออกมาชัดเจนเลยนะครับ ว่าการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ หรือว่าการส่องกล้องเนี่ยทำให้การสูญเสียเลือดน้อยกว่าการผ่าตัดแบบเปิดแผลตัดใหญ่นะครับ การเสี่ยงการติดเชื้อนะครับ เพราะว่าผ่าตัดแผลผ่าตัดเล็กกว่า แล้วก็การนอนในโรงพยาบาลเนี่ยสั้นลงอย่างชัดเจนนะครับทำให้กลับบ้านได้เร็วขึ้นนะครับ ประโยชน์ของศัลยแพทย์แล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าสมัยก่อนถ้าเราผ่าตัดแบบเปิดหรือว่าไงเนี่ยหรือว่าส่องกล้องธรรมดาเราต้องยืนข้างผู้ป่วยนะครับ แต่ว่าการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์นี้เรานั่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรานั่งในคอนโซลหรือว่าพื้นที่นั่งนะครับ แล้วก็อย่างที่เราว่าประโยชน์ก็คือศัลยแพทย์การแม่นยำหรือการผ่าตัดดีขึ้นชัดเจน ภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ สะดวกสบายตามสรีระของแพทย์นะครับ ต้องบอกว่าบางทีแพทย์ผ่าตัดด้วยเทคโนโลยีเก่าหรือว่าอะไรต่างๆก็ทำให้เกิดปัญหาของด้านสุขภาพตามมา การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์เครื่องนี้ก็จะเป็นตัวช่วย ทำให้สรีระของแพทย์นี้ดีขึ้น แล้วก็ช่วงการเคลื่อนไหวของแขนที่มากขึ้นแล้วกันนะครับ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งของประโยชน์ของศัลยแพทย์นะครับ วันนี้ก็คงจะหลีกเลี่ยงคำหนึ่งก็ไม่ได้ ก็อย่างที่ท่านคณบดีได้กล่าวก็คือ innovation วันนี้เรามีแพลตฟอร์มใหม่ ก็อย่างที่ทราบนะครับ แพลตฟอร์มหุ่นยนต์ออกมามากมายในปัจจุบันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีหลายอย่างที่ออกมา ถ้าเราคิดว่าแพลตฟอร์มที่เรากำลังใช้ที่ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เป็นแพลตฟอร์มที่เราคิดว่าเหมาะสม แล้วก็ถูกกับบริบทของคณะแพทยศาสตร์เราและประเทศไทยเรานะครับ ก็เรียนว่า ก็ในประเทศไทยแล้วกันนะครับ มี robot อยู่ 17 ตัวนะครับ อยู่ใน 13 โรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ที่เชียงใหม่เนี่ยเราเป็นตัวที่2นะครับ ก็ต้องบอกว่าปีทำให้เกิดการพัฒนาตั้งแต่ 10 กว่าปีที่แล้วจนมาถึงพัฒนาถึงปีนี้ทำได้ระบบใหม่ของการผ่าตัดเข้ามานะครับ เปรียบเทียบแพลตฟอร์มแล้วกันนะครับ เราคงจะเห็นแพลตฟอร์มก็มีแตกต่างมากมายนะครับ แพลตฟอร์มที่เรามีอยู่ดั้งเดิมก็คือมีเสาอยู่อันนึงและมีแขนที่เข้าไปผ่าตัดนะครับ อันที่2ก็คือเป็นส่วนที่แยกส่วนนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือเสาเดียวแล้วก็เข้าไปรูเล็กๆนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ทำให้แผลยิ่งเล็กลงฮะเป็นเทคโนโลยีที่มีการปรับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ยุคใหม่ของตัวหุ่นยนต์ที่เราระบบใหม่ที่เข้ามาก็คือระบบแบบแยกส่วนก็คือของ modular นะครับ ก็ต้องเรียนว่าก็อันหนึ่งที่เรากล่าวคือก็เป็นคอนโซลแบบปกติเราจะต้องหน้าของคนผ่าตัดจะต้องอยู่ในส่วนของ พื้นที่ปิดแล้วกันนะครับ แต่ว่านี้เราเป็น Open Console ก็ทำให้สามารถ communicate หรือว่าคุยกับคนที่ช่วยผ่าตัดอะไรได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็การควบคุมจับง่ายนะครับ ก็ด้วยเทคโนโลยีเดี๋ยวเราจะมีอาจารย์ผู้ทำผ่าตัดมาลองดูว่าการใช้หุ่นยนต์เป็นไงบ้างในรูปแบบของระบบใหม่แล้วกันนะครับ และแยกส่วนทำให้การเคลื่อนย้ายง่าย แล้วก็ยืดหยุ่นนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่ก็คือเป็นส่วนของคอนโซลที่มีความคมชัด แล้วก็ทำให้ไม่ลดทอนการรับรู้สถานการณ์ในห้องผ่าตัด เพราะเราเห็นการผ่าตัดในห้องทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีข้อดีๆในแผงควบคุมหรืออะไรต่างๆ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของระบบใหม่นะครับ ก็นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็เรียนว่าความยืดหยุ่นก็คือปกติเนี่ยถ้าเราเอาเสาเดียวแล้วหลายๆแขนเนี่ยเราต้องใช้หมด แต่ถ้าเป็นแยกส่วนเนี่ยบางการผ่าตัดไม่จำเป็นต้องใช้ถึง4แขน บางที3แขนก็พอหรือว่าอะไรต่างๆทำให้ลดค่าใช้จ่าย แล้วทำให้การยืดหยุ่นดีขึ้นนะครับ จุดหนึ่งก็เมื่อกี้ผมก็คงกล่าวก็คือเราตั้งระบบหุ่นยนต์ผ่าตัดใหม่ อันหนึ่งคงไม่ใช่เพียงเฉพาะ การบริการอย่างเดียวนะครับ ก็คงเป็น Training Center Training Center ก็เรียนว่าวันนี้เรามีการเซตหุ่นยนต์ตัวนี้ตั้งแต่เดือนมีนาแล้วกันนะครับ แล้วก็ขณะนี้เราก็มีการติดตั้งแล้วก็มีผ่าตัดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราผ่าตัดเคสของระบบทางเดินปัสสาวะไป 12 เคส แล้วก็เคสของตับนะครับจำนวน 4 เคส ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์คงมาเล่าให้ฟัง แล้วก็เรามี training เมื่อกี้ตัวสีม่วงๆนะฮะก็อยากเรียนทุกท่านว่าคือระบบของความชำนาญของแพทย์ที่เราที่มีประสบการณ์ในการผ่าตัดส่องกล้องอยู่แล้ว แล้วเราก็จะมีการขยายเข้าไปการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์นะครับ จนครบทุก เชี่ยวชาญทุกสาขาโลกแล้วกันนะครับ ที่จะใช้หุ่นยนต์ในการผ่าตัดนะครับ ด้วยการ training แล้วกันนะครับ เราก็คงคิดว่าเราน่าจะเป็น training center ในภาคพื้น Southeast Asia และในประเทศไทยด้วย ก็คงเป็นเส้นทางในการ training ก็คือมี train ด้านเทคนิค การฝึกอบรมขั้นตอนการใช้หุ่นยนต์ แล้วก็การโค้ชในขณะผ่าตัดนะครับ ก็มีการพูดถึงนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนคอนโซลให้เป็นสภาพของเสมือนจริงนะครับ เราเห็นว่านั่นก็คือในวิดีทัศน์ที่เราเห็นตั้งแต่เช้านะครับ ก็มีการใช้ ตัวคอนโซลในการที่ใช้ในการ ฝึกการใช้หุ่นยนต์แล้วกันนะครับ และส่วนด้านเทคนิคอื่นๆ ก็คงจะต้องมีความสำคัญ ถ้าเราใช้เทคโนโลยีใหม่ เราจำเป็นจะต้องรู้เทคนิค หรือว่าเทคโนโลยีของหุ่นยนต์ที่เราใช้มา อีกจุดหนึ่งก็คงจะต้องก่อนที่จะมาผ่าตัดคนไข้จริงจำเป็นจะต้องเข้าผ่าตัดในคนไข้ที่เป็นในอาจารย์ใหญ่ร่างอาจารย์ใหญ่ ซึ่งเรามี Cadaveric Center ของเราที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็จะทำให้ครบ loop ของการทำการศึกษา แล้วก็การที่เราเป็น training center ของระบบใหม่ของการหุ่นยนต์นี้นะครับ แล้วก็คงเป็นส่วนหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งก็คงเป็นส่วนที่เรามีการผ่าตัดด้วยทีมแล้วกันนะครับ นี่เป็นทีมของระบบทางเดินปัสสาวะกับทีมของตับนะครับ ที่มีโอกาสได้ เริ่มเคสแรกในช่วงที่หลายเดือนที่ผ่านมา ก็ทำให้เกิดการขยับของการจำนวนเคสที่มีการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์มากขึ้นนะครับ นี้ตัวอย่างของทางระบบทางเดินปัสสาวะนะเดี๋ยวอาจารย์อัครคงจะมาเล่าให้ฟัง ก็คงเป็นระบบที่เรามีการใช้ระบบ แล้วก็การผ่าตัดใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมงนะครับในผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็การใส่แขนใช้เวลาแค่ 12 นาที เสียเลือดจำนวนน้อยครับแค่ 200 ซีซีนะครับ นี่ก็คือการผ่าตัดก็คงเป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่การใส่แขน การเลาะต่อมน้ำเหลือง การเปิดในส่วนต่างๆ เราจะเห็นว่าตัวเครื่องมือการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ช่วยเราได้มากมายนะครับ โดยเฉพาะเคสที่มีความซับซ้อนนะครับ นี่ก็เป็นผ่าตัดมะเร็งในท่อไตนะครับ เราจะเห็นว่ามีการที่จะเข้าไปและทำให้ไตมันออกมาด้วยสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการผ่าตัดที่ยากทำให้ผู้ป่วยเสียเลือดน้อย แล้วก็ทำให้ความปลอดภัยของผู้ป่วยมากขึ้นนะครับนะฮะก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ในการผ่าตัดที่เราได้ทำประสบการณ์มา อย่างที่เราทราบนะครับว่าคณะแพทยศาสตร์เรามี Cadaveric Center นะครับก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อประกอบการเป็นศูนย์การฝึกของตัวหุ่นยนต์ระบบใหม่นะครับที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราก็คงมี Cadaveric Center พร้อมกับอันหนึ่งที่สำคัญก็คือที่ผมกล่าวข้างล่างนะครับ คือสาขาวิชาที่จะมีการใช้หุ่นยนต์ต่อไปนะครับ ทุกสาขาวิชาก็จะมีโอกาสที่จะใช้หุ่นยนต์ เพื่อจะทำให้ผลลัพธ์ของการรักษาพยาบาลได้ดีขึ้น พร้อมจะเป็นศูนย์ของ Training Center ระดับของ Southeast Asia นะครับ แล้วก็คงไม่เพียงแค่นั้นอย่างที่เราทราบนะฮะว่างานวิจัยก็คงเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญของคณะแพทยศาสตร์ เราคงจะ move ไปที่หลังจากมีงานวิจัยเกี่ยวทางคลินิก และมีสิ่งต่างที่จะเกิดขึ้น ก็ประกอบเป็นพันธกิจหลักของคณะแพทยศาสตร์เราชัดเจนครับ ก็ Training Center ของ MedCMU เราแล้วก็ตรงกับวิสัยทัศน์พันธกิจก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็คงเป็นเนื้อหาของ robot ในภาพรวมนะครับ และเดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญจะมาพูดลงรายละเอียดแต่ละผู้ป่วยที่เขาได้รับมีประสบการณ์ในใช้ระบบใหม่ของการผ่าตัดครับ ขอบคุณมากครับ
ในตอนต่อไปข่าว9ล้านวิว มีความคืบหน้าของอาจารย์หมอท่านต่อไปที่จะมาเผยให้เรารับฟังกันครับว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างนะครับ พบกันใหม่ครับใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ